โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านกลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้จะมาทำการพูดถึงเรื่องอัพ Link skill นะครับ Link skill ที่มันปรับมาใหม่ของเซิร์ฟเรานะเป็นการอัปเดตระบบใหม่อะไรนะก็จริงๆเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับแต่จะมาทำการเจาะลึกระบบว่ามันมีอะไรยังไงนะวิธีในการอัพแล้วก็ทำให้มันขึ้นเร็วแล้วก็มาแนะนำเกี่ยวกับอัปเดตในเรื่องของลิงก์ครั้งนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะครับนั่นแหละก็ลิงก์ใหม่นะครับก็คือเขาจะปรับลิงก์โฉมใหม่หมดเลยนะครับปรับทั้งด้านเอฟเฟกต์การ buff แล้วก็ปรับระบบของลิงก์มันอีกในตัวมันเองคือแต่ก่อนเนี่ยลิงก์มันจะอัพเวลไม่ได้ใช่ไหมล่ะลิงก์มันจะไม่ลิงก์มันจะมีแค่ลิงก์ของมันไม่มีเวลอะไรของมันเลยมันจะเป็นลิงก์ก็คือลิงก์ของมันเลยแต่ปรับมาใหม่นะครับลิงก์เนี่ยมันจะมีเลเวลของมันอยู่นะฮะมีตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล10เลยนะครับเนี่ยให้ดูนะ เลเวล1ถึงเลเวล10นี่ผมก็อัพมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นเลเวล9แล้วนะมันเต็มเลเวล10นะครับเนี่ยมีตั้งแต่1ถึงเลเวล10เลยนะตอนเปิดมาก็จะเลเวล1ทุกตัวนั้นทุกตัวในดีเราจะเลเวล1หมดเลยนะครับอันนี้ นะซึ่งวิธีทำให้ลิงก์เราอัพเนี่ยนะครับคือต้องเอาไปเล่นในด่านอะไรก็ได้นะครับเอาไปเล่นในด่านให้แบบชนะนะครับเอาไปตบลูกน้องในด่านอะไรอย่างเงี้ยเวลาเหยียบตัวละครให้มันอยู่ในด่านอยู่ใน map อะอะไรแล้วทำการต่อสู้จนเสร็จใช่ไหมหลังจบการได้รับ EP หรือว่ารับสรุปผลการได้รับประสบการณ์แล้วเนี่ยไอตอนเล่นจบอะนะมันก็จะทำการขึ้นเลเวลให้เราอัพได้นะครับนั่นแหละนะก็จะเป็นการอัพทีละขั้นทีละขั้นนะ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับนะสำหรับลิงก์อัปเดตใหม่เนี่ยมันจะปรับพวกแบบเปอร์เซ็นต์ damage เป็นหลักแบบหลักเปอร์เซ็นต์หรือว่าปรับลิงก์เนี่ยแบบว่าบวกน้อยๆหรือไม่ได้บวกอะไรขนาดนั้นเนี่ยบวกแบบบวกเป็นหลักหน่วยธรรมดาเนี่ยปรับเป็นหลักเปอร์เซ็นต์แล้วก็บางลิงก์จะมีการ buff แบบไม่ใช่ว่ามันคือมันไม่ใช่มี buff แค่แบบว่า buff ATK หรือ Defense อะไรเงี้ยมันจะมีการ buff แบบ buff อัตรา critical นะครับ buff อัตราการหลบหรือ buff อะไรอย่างเงี้ยมันดีมากนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็มีแค่ buff ATK กับ Defense นั่นแหละนะ buff พวก critical อัตรา critical จะมีอยู่แค่บางลิงก์นะครับ นะ ก็อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นลิงก์ของ Godly Power นะมีลิงก์ของพวกพระเจ้าอยู่ก็คือ Godly Power นะครับผมฟาร์มลิงก์ UI มันอยู่นะตัวนี้นะฮะGodly Power นะครับอันนี้ผมลิงก์เลเวล6นะ Godly Power Godly Power เวล6ก็คือจะบวก ATK 15% นะครับอันนี้ก็ปกติของมันอยู่แล้วใช่ไหม 15% นะฮะแล้วก็ มีโอกาส critical เนี่ยบวก 3% นะฮะนะโอกาส critical hit บวก 3% โดยที่ไม่ต้องปลดทางนะอันนี้คือนับแค่ลิงก์อย่างเดียวมันดีมากอันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสแบบโอกาส 3% ก็ถือเป็นโอกาสใช่ไหมก็เพิ่มมาระดับหนึ่งนิดนึงอ่ะก็เพิ่มมาก็ดีนะครับบางตัวแบบว่าอาจจะไม่ได้ปลดเส้นทาง critical มาใช่ไหมก็สามารถพึ่งลิงก์นี้ได้เอามา combo กับการปลดเส้นทางก็เพิ่มโอกาส critical ไปอีกอะไรแบบนั้นนะครับดีมากเลยนี่นะไม่รู้ว่ามันนับทับซ้อนกันระหว่างการปลดเส้นทางหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะทับกันนะครับน่าจะทับกันเป็นรวมเปอร์เซ็นต์กันอันนี้น่าจะใช่ นะครับ บาง Link ก็จะมีการอย่างเงี้ยนะ บวกคีแล้วก็บวก ATK Defense เพิ่มนะครับ Link ที่มันบวกคีอยู่แล้วก็บวก ATK Defense เพิ่มไปอีก อย่างเงี้ย Tournament of Power นะครับ ก็แต่ก่อนจะบวก Link แค่คีนะ อันนี้มาบวก ATK Defense เพิ่มนะครับ Link เลเวล5ก็ 3.5%นะ ถ้าเวล10ก็น่าจะประมาณสัก 5%ได้นะครับถือว่าดีนะ บวกคีและบวก ATK Defense ด้วยเนี่ย 5%ก็ดีแล้วนะครับอย่างน้อยมันบวกไงอันนี้ถือว่าดี แล้วก็ Face Battle นะครับ Link อันเก่าแล้วมันจะบวก ATK 15%ใช่ไหม ปรับมาใหม่ก็เหมือนจะบวกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ 20 ไม่ก็ 25%เนี่ยแม่งดีมาก อันนี้ไม่รู้ว่าบวกกี่เปอร์เซ็นต์แต่ประมาณน่าจะประมาณ 20%ป่ะ นี่ครับอาจจะใช่น่าจะ 20% เออ 20%นะครับอันนี้ก็เวล 89%แล้วอันนี้ถือว่าดีมากนะ ขึ้นทีละ 0.5%นะส่วนใหญ่นะครับเวลา Link เวล up เนี่ยตอนหนึ่ง Link เนี่ย มันจะขึ้นส่วนใหญ่ 0.5%นะฮะ ส่วนใหญ่ตัวละครที่มันจะเก่งขึ้นก็เป็นตัวละครที่แบบประเภทแบบว่ามี Link แบบว่าไม่ได้บวกเป็นหลักหน่วยเออ Link เก่าบวกเป็นหลักหน่วยพออัปเดตมาใหม่มันจะบวกเป็นหลักเปอร์เซ็นต์หมดเลยไงทำให้ตัวละครที่มันมี Link เก่าๆที่มันบวกเป็นหลักหน่วยเนี่ยจะตีแรงขึ้นมามหาศาลเลยนะครับนะอันนี้ก็ Prepare for Battle ก็บวกคินะครับแล้วก็บวก ATK Defense เพิ่มอีกมันจะคล้ายๆกันกับของ Tournament of Power คล้ายๆกัน แล้วก็ Link พลังขึ้นเต่านะแต่ก่อนจะบวกแบบบวกไม่ใช่หลักเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็บวกเป็นหลักเปอร์เซ็นต์แทนจะบวก ATK ประมาณ 8.5%อันนี้เวล7ไง ถ้าเวล10ก็ประมาณ 10%ได้ 10%ที่ทำการโจมตีไม้ตายนะครับ ถือว่าดีมากนะ เหมือนเป็นการ buff ATK ให้กับทีมพลังขึ้นเต่าไปในตัวเลย เพราะว่ามัน Link พลังขึ้นเต่าไงแม่งดีมาก โคตรโกง แต่กว่าจะทำให้มันแบบเวล10ได้แต่ละ Link เนี่ยมันยากนะครับ เราต้องฟาร์มมันนานพอสมควรเลย มันพอๆกับ LR Prime Battle เลยนะ ถ้าจะฟาร์มไม่ได้ทั้งทีมหรือว่าอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าฟาร์มนานใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะไม่ได้แบบทั้งวันหรืออะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้แบบว่า 2-3 วันเสร็จอะไรอย่างงี้ ประมาณวันหนึ่งแบบฟาร์มทั้งวันน่าจะเสร็จอยู่มั้ง ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ นั่นแหละนะครับ งั้นก็โอเคไปต่อไปวิธีการฟาร์มนะครับ วิธีการฟาร์มก็คือ อย่างที่บอกนะครับ ไปเล่นด่านไหนก็ได้ที่มันใช้ stamina นะครับ เล่นให้มันผ่าน ให้มันแบบชนะในด่านนั้นๆน่ะ เออ ยิ่งเจอศัตรูเยอะยิ่งดี ยิ่งเจอศัตรูที่มันอยู่ใน map เยอะยิ่งดี ดังนั้นเนี่ยผมเลยมาแนะนำให้เล่นด่าน quest เพราะว่าด่าน quest เนี่ยมันจะเจอศัตรูที่เป็นอยู่ใน map เยอะนะครับ เวลาเหยียดจะได้เจอศัตรูเยอะๆได้อะไรอย่างงี้นะฮะ ซึ่งผมก็แนะนำด่านที่ 23 นะครับ area 23 นะครับ area 23 แล้วก็ด่านที่ 8 นะฮะ มันจะเจอศัตรูเยอะมากนะครับ แล้วก็ระดับในการเล่นผมแนะนำให้เป็นซุปเปอร์นะครับ มันจะได้เป็น เสีย stamina สูงสุด แล้วก็จะได้เป็นค่าประสบการณ์สำหรับ link skill เนี่ย มากสุดด้วย เพราะว่ามันยิ่งใช้พลังงานเยอะก็ยิ่งอัพเวลได้ดีขึ้นนะครับ มันจะบวกเยอะขึ้น นะ ซึ่งอันเนี้ย ทีมผมเนี่ยมีเวล link skill ที่เยอะจำนวนหนึ่งนั่นแหละ เวลาอัพมันจะอัพยากหน่อย บางทีอาจจะไม่ขึ้นก็มีนะครับ แต่ถ้าเป็น ตอนเอามาฟาร์มแรกๆตั้งแต่เลเวล1เนี่ยมันจะขึ้นง่ายมากจะขึ้นตั้งแต่รอบแรกที่เราเล่นจบเลยนะครับ นะแล้วก็สำหรับการฟาร์ม Link นะครับสำหรับตัวเพื่อนเนี่ยผมแนะนำเป็นแนวไอ้โบลี่เหลืองนะโบลี่ภาคซูเปอร์นะครับจะดีมากนะครับแบบนี้เลยเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันได้คีง่ายแล้วมันตีหมู่นะครับมันจะสบายมากกว่าเอาโบลี่แดงมานะฮะอยู่แล้วอันนี้นะแล้วซึ่งมันเป็นด่าน quest ไงไม่ต้องห่วงว่าศัตรูมันจะไม่ตายนะมันตายอยู่แล้วเพราะว่าด่าน quest ศัตรูมันเลือดน้อยมากนะครับนั่นแหละเราก็เลยยืมเพื่อนเป็นโบลี่มาเวลาเจอศัตรูเยอะๆจะได้ช่วยให้เราผ่านได้ง่ายขึ้นผ่านได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็คือหน้าตาของด่านนี้นะเห็นไหม เจอศัตรูเยอะมากนะยิ่งเจอเยอะยิ่งดีนะครับแบบเนี้ยพยายามไปเหยียบไม่โดนศัตรูถ้าใครอยากฟาร์ม Link แบบเร็วๆไวๆนะพยายามไปเก็บครบทุกด่านอ่ะครบทุก map ในเนี้ยพยายามหาทางให้ลูกเต๋าเราสุ่มโดนตำแหน่งของศัตรูทุกรอบอะไรเงี้ยจะดีมากนะอย่างเงี้ยก็กดเข้าไปเลยนะครับ พุ่งเข้าหาไซเบอร์แมนไปเลยนะ จากแต่ก่อนนี่คือเราเกลียดมากที่เราต้องมาเจอไซเบอร์แมนใช่ไหมนี่เราต้องเจอตลอดเพราะว่าจะได้ Link เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้นะ คือด่านที่เหมาะกับการฟาร์ม Link ก็คือด่าน quest แต่แหละนะเพราะว่าด่านพวก story event จากด่านโดคังอีเวนต์อย่างเงี้ยมันก็แบบได้แค่ทีเดียวใช่ไหมล่ะก็นับแค่ทีเดียวแต่เนี้ยมันนับจากด่านนี้ด้วยไงมันจะนับเท่ากันหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นด่านไซเบอร์แมนหลายตัวก็เหมือนเท่ากับว่าเราเล่นประมาณสัก10-20 ด่านต่อ1ด่านได้อะไรเงี้ยมันกี่ตัวเมื่อกี้ เกือบ10ตัวเกือบ10กว่าตัวก็เท่ากับว่าเล่นมา10กว่าด่านอะไรเงี้ยถือว่าดีภายในด่านเดียวนะครับมันจะนับอย่างนี้นะ โอเคดูกันว่าจะขึ้น Link ไหมนี่คือหน้าตาก่อนจะขึ้น Link ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า ไม่ขึ้นนะครับ รอบนี้ไม่ขึ้นนะอย่างที่บอกนะทีมผม Link เยอะแล้วไงมันเลยขึ้นยาก นะครับถ้าเกิดว่า Link น้อยเนี่ยมันจะขึ้นง่ายนะครับแบบนี้นะ ลองเล่นเล่นไปเรื่อยๆมันจะขึ้นสัก Link ไหม นะ คือแต่ละตัวกว่าจะขึ้น1 Link นี่มันยากมากผมบอกเลยนะแบบว่าเวลา Link เลเวล5เลเวล6ไปแล้วเนี่ยว่าจะขึ้นอีกเป็นเวล7เวล8เวล9เวล10เนี่ยโอ้โห เล่นแบบ เล่นผ่านด่านไซเบอร์แมนมาไม่รู้กี่ด่านก็ยังไม่ขึ้นนะแบบมันนานจริงนะขนาดเล่น ความยากระดับสูงสุดแล้วนะครับ มันแบบใช้เวลาในการฟาร์มมากๆแล้วมันตัวละครกี่ตัวใน ID ของเราอะ ก็จะฟาร์มครบ10คนละตัวคนละ Link แต่ละ Link มันก็ไม่ใช่ว่ามี Link 3-4 Link ที่ไหนมีมันเกือบ10 Link มัน7-8 Link อ่ะแล้วแบบเวล10 7-8 Link แล้วกว่าจะขึ้นเวล10แต่ละ Link โอ้โหตายพอดีนะแบบนี้ มาดูกันว่าจะขึ้นหรือเปล่ารอบนี้นะครับชึบชึบชึบไม่ขึ้นดูดิไม่ขึ้นแล้ว2รอบไม่ขึ้นนะครับไม่เป็นไรเราก็เอาใหม่เรื่อยๆนะฮะ นะ อย่ายอมแพ้นะครับฟาร์มไปเรื่อยๆนะมันขึ้นเฉยแล้วแหละมันจะเหมือนเป็นการเก็บค่าประสบการณ์ไปเรื่อยๆเหมือนการฟาร์มเวลอ่ะ เหมือนให้คิดว่าเป็นการฟาร์มเวลในเกม RPG อะไรเงี้ย <laughs> มา นี่ก็คือข้อดีของโบลี่คือมันตีหมูได้นะเวลาเจอไซเบอร์แมน5ตัวอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้เยอะเลย เอาละขึ้นไหมไม่ขึ้นนะ3ด่านแล้วนะ3ด่านแล้วนะฮะโอเคลอยต่อเลยนะครับอันนี้ อันนี้เราสุ่มลูกเต๋าได้ไม่มันก็โอเคนะ คือศัตรูมันยืนติดกันเกินไปไงมันทำให้เรา เก็บด่านได้ไม่ครบเพราะว่าไซเบอร์แมนมันยืนติดเกินไปเมื่อกี้แล้วเวลช่วงนี้มันคูณ4นะครับ ใครที่แบบยังเวลไม่ถึงยังเวลน้อยๆอย่างเงี้ยสามารถมาฟาร์มเวลได้เลยพร้อมกับฟาร์ม Link ด้วยมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก มันจะเป็นการ combo ในการฟาร์มแบบมหาศาลนะฮะ เวลก็ขึ้นไว Link ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ Link ไม่ขึ้นอีกแล้วอ่ะเล่นมา4ด่านแล้วเนี่ย มาด่านที่5นี่จะขึ้นไหม ด่านที่5แล้วนะ <laughs> มันขึ้นยากจริงเห็นไหมขึ้นยากมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปเปลี่ยนทีมดูแล้วกันเล่นรอบนี้จบก่อนแล้วกันลองไปเปลี่ยนทีมเป็นทีมอื่นดูว่า เวลาเวล1เนี่ยมันจะฟาร์มมันจะขึ้นง่ายขนาดไหนเดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้คือ เวลมัน7เวล8หมดแล้วไง นั่นแหละผมยังไม่เคยเวล10สักตัวเลยนะอยากขึ้นเหมือนกันตอนนี้ มีเวล9แล้วประมาณสัก2 Link ได้2-3 Link ได้อยากให้มันขึ้นเวล10สัก Link หนึ่งอ่ะ จะเป็นบุญตามากๆนะครับ อาจจะเห็นในคลิปนี้หรือไม่รู้เหมือนกันลองดู ขึ้นไหมไม่ขึ้นอีกแล้วไอ้ที่จะไม่ขึ้นเลยเหรอกูเล่นมา5ด่าน โอเคมาด่านที่6นะครับเจอกับปีลาฟก็ดีด้วยเห็นไหม ปีลาฟก็ drop เพชรเขียวนะรายการฟาร์ม story event ก็เอ้ยด่าน quest ก็ได้เพชรเขียวใช่ไหมล่ะนั่นแหละก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ทำให้เราได้เพชรเขียวมาด้วยนะฮะก็ได้ทั้งหลายอย่างเวลก็ได้ Link ก็ได้เพชรเขียวก็ได้นะถือว่าดีมาก นะครับคือเราเป้าหมายหลักคือเราฟาร์ม Link ใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราได้อะไรอย่างอื่นมาด้วยเวลก็ได้มาเพชรเขียวก็ได้มานะครับ เพชรเขียวนี่ดีนะเอามาใช้แลกกับตัวละครอื่นๆได้ในลานป้าที่มันสำคัญอย่างเช่นคูลเลอร์ฟ้าอย่างเงี้ยมันเหมาะกับการเอามาเล่นในด่านเอเซโกคูได้นะครับ ไม่ขึ้นอีกแล้วฮัลโหลเฮ้ย มึงขึ้นให้กูหน่อยกูเล่นมา6ด่านแล้วเนี่ย ล้อกูเล่นเหรอ <laughs> สักตัวสิ สัก Link ก็ได้ขึ้นหน่อยโอ้โหยากเกินไปหรือเปล่า มา ถ้านี้ไม่ขึ้นอีกก็โอ้โหเท่ากับว่าเล่นมาทั้งด่านไม่ขึ้นสัก Link อ่ะ เกินไปแล้วปกติมันจะขึ้นนะสัก Link หนึ่งอ่ะอันนี้ไม่ขึ้นสัก Link เลยโธ่ อะไรกันวะ ไหนดูดิจะขึ้นไหมอ่ะตีทาเลสไปนะครับบอสของด่านนี้นะจบแล้วนะฮะ มันจะขึ้นหรือเปล่า ผมเล่นมา <laughs> 7ด่านไม่ขึ้นเลยอ่ะ ขึ้นไหม ไม่ขึ้น โอ้โหกูอยากจะบ้าตายเห็นไหม ฟาร์มยากชิบหายนะฮะเวลาเวลมันจะเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอแก้มืออีกตาขอเล่นอีกตาด้วยทีมนี้แล้วกันเดี๋ยวไปลองทีมอื่น Link ไปยาวๆขึ้นหน่อย ไม่ขึ้นไอ้ แม่งโคตรทรหดบอกเลยทรหดจัดๆมาผมก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันวะมันขึ้นยากจริงอะ โอเค UI ตบไป มาขึ้นไหม ชึบชึบชึบขึ้นแล้วนะครับนี่พลังขึ้นเต่าเวล9แล้ว โอเคพลังขึ้นเต่าเบจิโต้ลูกรักกูเกือบเวลเต็มแล้วเว้ยขาดแค่ Link เดียวแล้วกว่ามันจะขึ้น Link 10ได้แม่งยากเย็นมาก โอเคนะครับขึ้นมา Link เดียวต่อ1ด่าน นะหลังๆมันนี่คือขึ้น Link เดียวตลอดเลยนะเพราะว่าแต่ก่อนมันจะขึ้นมาอย่างน้อยก็2 Link หรือว่า1 Link อะไรเงี้ยมันจะขึ้นง่ายมาก แต่นี่คือเท่าที่ผมเล่นมานะคือมันจะขึ้นแค่ Link เดียวตลอดเลยเวลาเล่นมาหลังๆเนี่ยนะ ก็เมื่อกี้แหละครับผมเวลาขึ้น Link ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เมื่อกี้ก็ ขึ้นเต่าของเบจิโต้เราไปเวล9แล้วนะเกือบเต็มแล้วนะครับ ขึ้นเต่าเวล10นี่ 10% จำได้อยู่ใช่ไหม 10% ATK เป็นการ buff ที่เยอะกว่าแต่ก่อนมหาศาลมากแต่ก่อนมันเท่าไหร่ 5,000 ป่ะ ไม่ 5,000 ก็ 500 หรือ 700 หรือเป็นหลักหน่วยสักอย่างนั่นแหละ อันนี้มัน 10% นะมันแบบเยอะมากๆนะ มันจะทำให้ตัวละครเราตีแรงขึ้นมาอีกถึงขั้นแบบอย่างน้อยก็แสนบวกอ่ะไม่ก็แบบ น่าจะประมาณแสนบวกได้ประมาณนั้นนะครับใช่ไหม 10% ถึงว่าแสนบวก คือประมาณหลักเกือบแสนได้เลยไม่ก็แสนหนึ่งได้เลยผมว่านะน่าถึงอยู่มั่งแสนบวกเนี่ยถึงอยู่แหละผมว่านะ ก็เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนตัวละครก่อนแล้วกันนะไปเปลี่ยนทีมก่อนแล้วกันว่าเวลาลองเล่นทีมที่แบบว่า ไม่มีแบบเวลหนึ่งทั้งหมดในทีมเนี่ยมันจะขึ้นง่ายขนาดไหนซึ่งผมจะเล่นด่านเดิมนะครับมาดูกันว่ามันจะขึ้นง่ายขนาดไหนนะโอเคนะไป นี่นะครับซึ่งผมจะเล่นในทีมแบบทีมนี้เลย นะทีม Outer World Warrior นะครับก็ไปเลย นะ <laughs> ผมจัดมาเล่นก็เลยผมจะตัวอย่างทีมนี้มาแล้วกันเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันผมถูกชะตากับไอโกคูไซยะ2เปลี่ยนร่างเป็นไซยะ3เนี่ย เลยฟาร์มให้มันหน่อยแล้วกันสักเวลหนึ่ง2เวลอะไรเงี้ยมาดูกันว่าจะขึ้นมากี่เวลในการเล่นรอบนี้นะครับ มันจะขึ้นสูงสุดกันกี่เวลนะมาดูกันนะฮะนี้ ก็จริงๆเนี่ยเวลาฟาร์มเวลก็ไม่ต้องมาคิดมากนะฟาร์มให้ตัวอะไรก่อนก็ได้ฟาร์มให้ตัวอะไรไปก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องไปแบบฟาร์มให้ทีมใดทีมหนึ่งให้มันเสร็จครบ10เลเวลทุกตัวอะไรเงี้ยมันจะยากลำบากเกินไปคือพยายามไปเล่นด่านอื่นบ้างก็ได้นะด่าน story event ในด่านฟาร์มตัวละครฟรีอย่างเงี้ยก็เอาไปฟาร์มทีมมาเจนบูซาก้าก็เท่ากับว่าได้ทีมมาเจนบูซาก้าเนี่ยจะได้ Link เพิ่มมาอีกอะไรก็จะดีมากอะไรอย่างงี้นะครับ พักบ้างไปฟาร์มทีมอื่นบ้างก็ได้นะไม่ต้องไปฟาร์มทีมเดียวตลอด นะครับมันจะขึ้นยากมันจะท้อหน่อยเห็นไหมดูนะชิปขึ้นมาแล้วเวล2อย่างรวดเร็วขึ้นมาอีก จะขึ้นไหมขึ้นไหม เวล2ไซยาวาเลอร์เลยเวล2ไปอีกนะครับขึ้นมา2ตัวนะฮะโอเค อันนี้คือเล่นรอบเดียวนะครับก็ขึ้นมาเลยแบบรวดเร็วทันใจ อย่างที่ว่านะครับมันขึ้นง่ายอยู่แล้วนะ โอเคมาต่อรอบ2รอบ2นะครับมาดูกัน อยากได้โกจิต้า ECA ให้มันขึ้นน่ะโกจิต้าขึ้นหน่อยดิ คาเมฮาเมฮาเวล2มาแล้วนะโกคูตัวเดิมเลย <laughs> นี่เฟเบเทนเวล2นะครับโกจิต้า ECA เรา แล้วก็โกคูตัวฟรีเวล2เหมือนกันนะครับอันนี้ ได้มา3ตัวนะเวล2 3ตัว <laughs> เห็นไหมขึ้นง่ายมากนะ นะครับ เดี๋ยวตัวฟรีพวกตัวละครฟรีตามอีเวนต์เนี่ยผมมาค่อยมาทำการรีวิวแยกทีหลังแล้วกันนี่นะ ผมกำลังจะทำอยู่แหละเดี๋ยวรอไปก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะประมาณสัก จบคลิปนี้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงอาจจะลงอะไรอย่างงี้เนี่ยเพราะว่าผมจะทำทีเดียวจบไปเลย ไม่รู้ว่ายังไงหรืออาจจะประมาณสักอีกเว้น5-6 ชั่วโมงหรืออะไรอย่างงี้ก็ต้องรอชมกันต่อไปนะครับ มาขึ้นมาชื่อเวล2ซูเปอร์ไซย่าเคลเคนนะครับ เวล2ไปแล้ว โอ้ Over in the Fat Gogeta เวล2มาอีกนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมขึ้นมา2 Link เลยไซยา3 Angel Goku ขึ้นมา2 Link Over in the Fat กับ Revival นะครับ2 Link อะ เวล2 2 Link อะโอ้โหโคตรฟินอะถ้ากูไปฟาร์มทีมเมื่อกี้ได้เวล2 2 Link เนี่ยโอ้โหฟินหนักมากแต่คงยากโอกาสเกิดขึ้นยากมาก แค่จะขึ้นเวลหนึ่งทั้ง map แม่งก็ โอ้โหกว่าจะขึ้นทั้ง map อะ <laughs> ทั้ง map เวลหนึ่งอะมันยากขนาดนั้นเลยนะฮะนั่นแหละนะคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับการอัพเลเวล Link นะครับไม่มีอะไรมากนะก็นั่นแหละนะ ก็ถ้าใครมีอะไรคาใจก็สามารถถามมาได้ก็เดี๋ยวผมจะตอบให้นะก็โอเคคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะก็คือสรุปนะครับวิธีการฟาร์มเวลให้เร็วก็ฟาร์มเวลให้เร็วนะครับก็คือ กดให้เร็วกดเวลากดในการเล่นเนี่ยกดให้เร็วพยายามกดให้ได้เร็วๆนะจัดตำแหน่งดีๆแบบกดให้มันรวดเร็วอย่างเงี้ยกดให้เร็วแล้วก็ อะไรอีกอะ หาตัวตีหมู่มาแล้วก็แบบว่าถ้าใครมีตัวละครที่แบบว่ามันตีแบบตีหลายตัวตีเบิ้ลหลายรอบอย่างเงี้ยก็เอามาอย่างเช่นแบบอย่างที่ผมเอามาเมื่อกี้ก็คือเวจิโต้บูใช่ไหมล่ะนั่นแหละมันจะตีเบิ้ลได้ก็เอามามันจะทำให้เราจับตีสปาแมนได้เร็วมากขึ้นนะครับ หรือถ้าได้โบลี่มาในตำแหน่งก็เอาโบลี่ไปตีก่อนเลยจะดีมากเพราะมันตีหมู่นะครับก็คือนั่นแหละประมาณนั้นกดให้เร็วแล้วก็หาพวกโบลี่มาตีหมู่นะเป็นยืมเพื่อนมานะครับหรือว่าเราจะเอาตัวละครที่เราฟาร์มมาที่เราอยู่ในดีเราก็ได้นะอย่างเช่นโบลี่อย่างเงี้ยเพราะว่ามันทำ link skill Big Bad Boss ได้ก็เอามาฟาร์มเวล Link ได้ทำให้มันฟาร์มไวขึ้นมาอีกเพราะว่าตัวละครนะพี่ตัวร้ายมันตีหมู่เยอะไง ตัวร้ายมันตีหมู่เยอะมากก็เลยแล้วแต่คนจะฟาร์มตัวทีมไหนก่อนก็ได้นะนี่ผมไม่บังคับอยู่แล้วมันอยู่ที่คนมากกว่านั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการฟาร์ม Link level นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เหมือนเป็นการฟาร์มเวลไปปกติอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นได้นะโอเคนะคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บาย